นี่ครับบ่อดินที่ขุดไว้ครับนี่น้องฟาง ครับมากับลูกสาวครับบ่อดินที่ขุดไว้ ปรากฏว่าสิครับ ขุดไปหันแล้วดีครับปรากฏว่า ฝนตกครับ
พ่อจะลงไหนวะเนี่ย
ลงลุยเอาชีวิตคู่
พ่อระวัง
อย่า เชือก เชือกลงแบบเฉลง บางคนว่าดินตรงนี้อาจจะพังได้แต่ว่าผมเบิ่งแล้วจังหวะ นี่ครับอย่า ผมจะได้พัดสวนไม่กี่ เอาละครับนี่แหละครับน้ำ ที่พากันขุดหลายมือ แต่เป็นน้ำจากฟ้า เที่ยวนี้ได้กินแท้แน่นอนครับเที่ยวก่อนตายเอเด็ด นี่ครับนี่ฝนมาแล้ว นี่ครับรู้สึกจะ เริ่มจอหน่อยๆแล้วครับ อัปเดตแตงโมครับผ่านไปแล้วประมาณอาทิตย์เศษๆจากหน่วยน้อยๆเมื่อกี้นะครับนี่ว่าเป็นหน่วยใหญ่แล้วครับ ใหญ่โตแล้ว หน่วยก็ต้องออกคอรอคาแรเลยครับ นู่นครับเยอะครับเยอะ เดี๋ยวผมจะมีการ เคลียร์นี่โอ้ นี่ครับบ่อดินที่ขุดไว้ครับนี่น้องฟาง ครับมากับลูกสาวครับบ่อดินที่ขุดไว้ ปรากฏว่าสิครับ ขุดไปหันแล้วดีครับปรากฏว่า ฝนตกครับฝนตก น้ำมาพ่อได้อยู่บ้างเล็กน้อยครับนี่ได้น้ำฝนครับ แล้วผมจะตักน้ำตรงนี้แหละครับ เพื่อไปซอยชีวิต แตงโมเรานี่ไว้จักหน่อยครับเอาละ เดี๋ยวค่อยจะลง
พ่อจะลงไหนวะเนี่ย
ลุยเอาชีวิตคู่
พ่อระวัง
อย่า เชือก เชือก ลงแบบเฉินหลงแบบเฉินหลงครับ โอ้โห
ถึงน้ำแล้วบ่
วิ่งสู่ฟันเลยครับวิ่งลงไปเอาว้าย นี่นะครับ บางคนว่าดินตรงนี้อาจ โอ้โหไม่ละไม่อยากดึงเลยวะ
มามา มาหาก่อนเร็วๆอย่าเพิ่งขึ้น
จะคุยแล้วผมจะขึ้นครับตอนนี้ย่า ขึ้นแบบนี้
จก
ย่า นะครับเป็นการพลิกตัวนี่ครับ จังหวะ นี่ครับย่า อ๋อ
ชก
โอ้ เรียบร้อยกันแตงโมบ่มีน้ำสิหด ผมก็เอาน้ำขี้ต้มนี่แหละครับให้มัน นี่เอาน้ำขี้ต้มให้แตงโม เอา
อืมอืมอืม
นี่แหละเห็นคู่ป่ะ ให้คู่นะ มันจะได้ผสวนไปจี เอาละครับนี่แหละครับน้ำ ที่พากันขุดหลายมือ แต่เป็นน้ำจากฟ้าของพญาแถน
อืม อืม
เพราะอะไรล่ะดักไปครับผมต้องมาอาศัยขี้งัวนี่แหละครับ ปุ๋ยธรรมชาติไปใส่เงาแตงโมจังหน่อย ว่ามันสิได้เรื่องได้เล่าทำได
มันจะงาม
เนี่ย สิเอาชีวิตขึ้นมาได้เพราะฝนกำลังมาแล้ว ฝนมาแล้วเดี๋ยวเอาขี้งัวไปใส่สีเขียวตึบขึ้นบ่ครับตามมาเบิ่งตามมาเบิ่ง แต่ว่าฝนที่ตกพากันบูมานี่แหละบ่เสียว่ามันสิตกไหม บ่เสียไหมครับช่วงนี้ประมาณเวลาไทยน้องฟัง ประมาณ บ่าย 4 โมงกว่าๆเนาะ ประมาณบ่าย 4 โมงกว่าๆครับผมปั่นจักรยานคันนี้ครับมาว้าว เนี่ยครับ ปั่นจักรยานสีชมพูครับมากับลูกสาวครับมาเพื่ออย่างไรครับ จริงๆผมว่าจะมาหดแตงโมครับแต่ว่ามีฝนส่งจะตกผมก็เลยทำการรอครับรอฝนรอล่วงฝนมาทางหน้าผมเนี่ยครับดงครับ ตอนนี้ บ่ทันหอดป่าแตงครับ ฝนเริ่มลงเม็ดครับนี่ครับอาจจะได้ผล ความอาถรรพ์มันเกิดขึ้นได้เสมอครับเพราะว่าคันหากว่าย่ำฝนตกนะครับจะไปดึงสังกะสีครับดังจานฝนหนีครับ จะไปเก็บผ้าที่ตากไว้ครับการเก็บปุ๊บมันหนีครับมันอาถรรพ์ครับ มันอาถรรพ์ครับ ฉะนั้นคันฝนตกอย่าย่านเปียกครับตอนนี้ผมตัดสินใจปั่นจักรยานมาระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรครับ มาเพื่อจะออกมาทงหน้าครับมาเบิงปลาแตงผมครับตอนนี้เหลือระยะทางประมาณ200 เมตรครับจะถึงพื้นที่ที่ผมจะไปเบิ่งแตงโมครับ วันนี้ผมยอมเปียกครับ ยอมเปียกเพื่อ ผมไปชมบรรยากาศกันสดๆครับวันนี้ครับจะไปว้ายไปแล้วโอ้หมวกมาหมวกมา
หมวกหมวก
ตัวนี้ถ้ามีอึ่งห้องนะครับ ผมจับอึ่งน้ำทางเลยครับใส่ไฟนี่แหละแบตเตอรี่ของกล้องมือถือเนี่ยครับ ฝนบนฟ้ากำลังเทลงมาครับปรากฏ ว่าหลังจากที่ผมหดแตงไปได้ประมาณพอถึงอาทิตย์ครับ นี่นะครับ น้ำฝนมาได้ซ้ำนี่นะครับ ฉะนั้นโอกาสที่จะได้กินแตงโมครับ สูงมากครับ ตามมาครับว่าหน่วยแตงโมผมเป็นยังไงเนี่ย ครับรุ่นเต็มที่ครับกำลังออกหน่วย ประมาณ2 ไร่ครับที่นี่ปลูกไว้โอ้โหหน่วยนี่มันเป็นยังไงบ้างนี่ครับยังว่าท่านน้ำท่านเต็มบ่อหลังจากผมมาขุด หลังจากมาตักหดแตงโมทีหนึ่งแล้ว มันแก้วแดงนี่ครับ สวยมากครับมันแก้วแดง ทนท่านท่ายาน กระซุ่มเติบอยู่ดอก
โอ้ เกิดเป็นด้วยเหรอ
ป้าที่มันก็เป็นหน่วยเลย ได้2 มือครับแต่ว่าตกครับฝนน้ำหยอดลงมาไปเลยมื้อนี้มาด้วยจักรยานครับ ไปเรื่อยๆนะครับจักรยานนี่ครับคือมาจูงเลยไหมจูงแล้วก็ถือบอกเลยสังเกตเบื้องตรงนี่ครับเป็นตะขี้ป่ะครับ นี่แหละครับความแห้งแล้งนี่นะครับ มาจูงบ่เลยครับ ฝนตกซ้ำนี่มันจะได้กินอย่างไรครับนี่ขี้ดินทรายเป็นผงเลย
ครับช่วงนี้เข้าฤดูการทำนาครับ พี่น้องชาวภาคอีสานเฮาครับช่วงนี้ครับมันมีการทำนานะครับมีการใส่เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับไม่ว่าจะเป็นการหว่านข้าวบ่ใส่คนเลยนะครับใส่เครื่องพ่นข้าวนะครับ นะครับ แต่วันนี้ครับผมจะนำเสนอครับนี่ครับเครื่องอุปกรณ์ในการ หยอดเม็ดข้าวโพดครับหยอดเม็ดข้าวโพดครับบ่ต้องหว่านบ่ต้อง หยังทั้งสิ้นครับ จะมีอุปกรณ์ที่ผมผลิต ขึ้นมาด้วยฝีมือของผมเองครับเป็นฝีมือคนไทยนะครับเป็นเครื่องหยอดชนิดพิเศษจากค่ายของผมเองครับ ได้มีการจดสิทธิบัตรเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครื่องหยอดข้าวโพดเครื่องนี้ครับเป็นหุ่นยนต์นะครับนี่ครับคือเครื่องจักรเครื่องแรกครับเป็นหุ่นยนต์ที่หน้าตาคล้ายมนุษย์มากครับบางที่ดูไปก็อาจจะเหมือนลิงนิดนึงครับ ผมตั้งใจให้คล้ายคลึงคนที่สุดครับนี่ครับเป็นตัวแรกผลิตภัณฑ์ผลิตผลของ เครื่องประดิษฐ์จากของผมเองครับ มีการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยครับมื้อนี้เป็นการพิสูจน์ครั้งแรกครับว่าจะเป็นเครื่องที่หยอดข้าวโพดได้ดี หรือไม่ครับตามมาครับ และอีกเครื่องนึงครับเป็น นี่ครับอีกเครื่องนึงครับที่เป็นเครื่องประดิษฐ์ครับเครื่องประดิษฐ์สำหรับหยอดข้าวโพดครับจากค่ายประกอบแสงครับนี่ มื้อนี้จะมีการหยอดข้าวโพดโดยที่นี่ครับหน้าตาจะเหมือนลิงมากครับนี่ครับ เหมือนคนครับเหมือนคน จะมีการนะครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยี รุ่นใหม่เพิ่งประดิษฐ์มานะครับจะต้องใส่คนในการขุดหลุม ช่วยเล็กน้อยครับหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้หุ่นยนต์2ตัวนี้นะครับทำการหยอดข้าวโพดครับตามมาเบิ่งครับว่าจะหยอดดีหรือบ่ดีผลผลิตจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับตอนนี้ผมจะทำการขุดหลุมครับเพื่อที่จะให้ เครื่องยนต์2เครื่องนี่นะครับมีทำการแข่งขันการหยอดอีกครั้งนึงครับตามมาครับ นะครับขุดไปเรื่อยครับขุดไปเรื่อยครับผมจะขุดไป2ฝั่งแล้วครับเพื่อที่จะให้ สองเครื่องนี่นะครับสองเครื่องประดิษฐ์ของผมเนี่ยครับทำงานไปพร้อมๆกันครับดูความรวดเร็วครับว่าค่ายใดจะ เข้าตากรรมการครับตอนนี้มี ต่างประเทศติดต่อเข้ามาแล้วครับหากการพิสูจน์หรือว่าการ ทดสอบประสบความสำเร็จครับตอนนี้มีกออเดอร์จากสหรัฐอเมริกาครับมา เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเวลาทดสอบกันแล้วครับสองเครื่องนะครับเครื่องจักรสองเครื่องตอนนี้ครับกำลังมีการ คบเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นนะครับตอนนี้ครับเอาละครับ จากค่าย ของผมเองครับและค่ายประกอบแสงครับตอนนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดชนิดรุ่นล่าสุดครับที่มีการผลิตนะครับมีการผลิตเพื่อที่จะ ทำการหยอดข้าวโพดครับ ตอนนี้กำลังสู้กันอย่างคู่ขี้ครับทั้งสองค่ายนะครับหากค่ายใดนะครับมีการพิสูจน์แล้วว่าสมรรถนะดีที่สุดจะมีการส่งออกไปณต่างประเทศครับตามออเดอร์ที่สั่งจองไว้นะครับเอาละครับตามมาเลยครับตามมาเลยครับตอนนี้ก็คู่ขี้ครับเอาคู่ขี้ครับตามครับลุ้นกันครับครับลุ้นครับลุ้นครับเขาเอาครับมาเคลียร์ของตัวเองนะครับตอนนี้ครับเอาละครับเอาละครับตอนนี้ครับโซ ครับรู้สึกคู่ขี้สูสีกันมาแล้วครับโอ้โหนี่ผมสงสัยจะเสมอแท้ๆนะครับตอนนี้ครับเอาละครับรู้สึกจะเสมอกันแน่นอนนะครับสังเกตครับตอนช่วงเหยียบช่วงนี้นะครับมีหมดเลยครับตอนนี้โอ้โห นี่นะครับเครื่องจักรรุ่นนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์เป็น นวัตกรรมใหม่ครับที่ใส่มาหยอดเม็ดข้าวโพดครับ เอาละครับผมปรากฏออกมาแล้วครับว่า สองเครื่องนะครับมีการผลิตที่ใส่วัสดุที่ใกล้เคียงกันมากครับและทำให้ผลออกมาครับ ผลปรากฏว่าเสมอกันครับนั่นคือ จะมีการส่งออกเครื่องใดก็ได้ครับที่ทาง ประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาสั่งจองเข้ามาครับเดี๋ยวจะมีการดีลสินค้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้ขนาดครับต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมกับ เครื่องหยอดข้าวโพดสมรรถนะสิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับหากท่านใดสนใจนะครับที่จะสั่งจองมาครับรุ่น เครื่องหยอดข้าวโพดรุ่นใหม่ที่กะค่ายลิงครับค่ายลิง ครับกะสั่งจองมาเลยครับสั่งตรงมาเลยครับ ราคาเริ่มต้นนะครับที่ตั้งกันไว้ประมาณ50ล้านบาทครับสำหรับเครื่องหยอดข้าวโพด นวัตกรรมใหม่เครื่องนี้ครับสองเครื่องนี้นะครับ
จ้ะ
และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าระยะทาง2 กิโลครับ บ่มีมอเตอร์ไซค์ครับ เอาไปจำนำเบิด เดี๋ยวจะจักรยานนะครับ
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่สิไปน้ำอายบ่ เรียนฝ่ายน้อง